Eine sehr interessante Infografik. Es geht um die Anzahl von Facebook-Nutzer นะครับ ก็เป็นเรื่องของจำนวนของผู้ใช้ Facebook ทั่วโลก น่าสนใจไหมล่ะครับ เพราะว่าอย่างครูเองก็เป็นผู้ใช้ Facebook คนหนึ่ง และคิดว่าพวกเราหลายๆ คนก็น่าจะเป็น Facebook Nutzer เช่นเดียวกันนะครับคำแรกเลยสำหรับวันนี้คือคำว่า Nutzer นะครับ มาจาก verb คำว่า nutzen ที่แปลว่า use นะครับ ซึ่งแปลกมากเลยคำนี้ครูมักจะบอกนักเรียนบอกว่า use ภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ ภาษาเยอรมันก็ใส่เข้าไปเป็นแบบนี้ ก็อ่านว่า nutzen แล้วก็เปลี่ยนตัว s เป็นตัว z นะครับ Langsam noch einmal N U T Z A N อ่านว่า nutzen ตัวนี้มีค่าเท่ากับ use ในภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าใช้ใช้งานนั่นเอง เพราะฉะนั้น user user คือผู้ใช้งาน ภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Nutzer N U T Z E R นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Facebook Nutzer นี่ไง Facebook Nutzer นะครับ เป็นบทความของ Matthias Jansen นะครับ เผยแพร่เมื่อวันที่ 30 เดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ขอบคุณข้อมูลที่ดีจาก Statista อีกครั้งนะครับ Die Quellen มาจาก Facebook มาจาก UN United Nations นะครับ องค์กรสหประชาชาตินะครับ แล้วก็ Statista Berechnung Berechnung ก็คือ calculation หรือว่าการคำนวณนะครับ เอาข้อมูลแล้วก็มาคำนวณเองนะครับ ของทีมงาน Statista นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Matthias Jansen อีกหนึ่งครั้งเป็นผู้เขียนบทความนี้ Vielen Dank noch einmal. หัวข้อนะครับ Facebook erobert die Welt นะครับ ไฮไลท์เอาให้ดูแล้วเป็นสีชมพูตรงนี้ นั่นหมายถึงเป็นคำกริยาหรือว่า verb นะครับ Facebook เป็นประธาน Erobert มาจาก verb คำว่า erobern นะครับ เป็น verb ที่ลงท้ายด้วย ern อีกครั้งหนึ่งนะครับ erobern นะครับ erobern ตรงกับภาษาอังกฤษคือ conquer นะครับ ที่แปลว่าพิชิต หรือแปลว่าเอาชนะได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นการตลาดก็จะเรียกว่าเป็น capture แปลว่าจับตลาดได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่คราวนี้เขาบอกว่า Facebook erobert die Welt ไม่ได้จับ den Markt ตลาด แต่ว่าจับ die Welt ได้นั่นเอง แปลกันง่ายๆก็คือ Facebook ครองโลกนั่นเองนะครับ Facebook erobert die Welt ครองโลกยังไงเรามาดูรายละเอียดกันในอินโฟกราฟิกอันนี้เลยนะครับ อินโฟกราฟิกอันนี้เขาบอกว่าเป็น Anteil เป็นสัดส่วนนะครับ der monatlich aktiven Facebook-Nutzer Facebook Nutzer แปลว่าผู้ใช้งาน Facebook นะครับ ที่ยังใช้อยู่ปัจจุบันก็คือ active นะครับ monatlich นั่นหมายความว่าถ้า เกิน 1 เดือนไม่ได้มาใช้งานเลย ก็อาจจะไม่ได้ถูกนับรวมอยู่ในข้อมูลนี้นะครับ อย่างพวกเราใช้งานทุกวันเนี่ยโดนนับรวมแน่นอน An der Welt Welt แปลว่า world นะครับ Welt เจอคำว่า Welt ก็ให้นึกถึงคำว่า world เห็นไหมคล้ายๆกันเลย W A L T ตัว D กับตัว T นะ เป็นรากเดียวกันนะครับ Die Welt ก็คือ the world ทีนี้ก็บอกว่า Weltbevölkerung คำว่า Bevölkerung ในนี้นะครับ เยอะหน่อย แต่อาจจะมีคำว่า Volk อันนี้แปลว่าประชาชนนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับยี่ห้อรถยนต์ชนิดหนึ่งคือ Volkswagen VW นั่นเองนะครับ มันคือ Volk แล้วก็ S แล้วก็ Wagen V A G A N der Wagen das Auto มีความหมายเดียวกันแปลว่ารถยนต์ ถ้าจะแปลตามชื่อคือรถของประชาชนผลิตออกมาให้คนเยอรมันใช้งานนั่นเองนะครับ เป็น Volkswagen นะครับ เป็นแบบนี้ รู้สึกว่าตัวย่อมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าใครมีนะ Also เขาบอกว่า an der Anteil เป็นสัดส่วน สัดส่วน an der Weltbevölkerung ก็คือจำนวน Facebook Nutzer ผู้ใช้ Facebook เนี่ย อย่างครูก็นับเป็นหนึ่งรวมอยู่ในนั้น อย่างพวกเรา 2 3 4 5 นะครับ ได้ข่าวว่าคนไทยเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของจำนวนประชากรของโลกใบนี้นะครับ ก็คือ world population นะครับคำว่า Weltbevölkerung Also น่าสนใจมาก เขาให้ข้อมูลมาเป็น in Prozent das hier in Prozent สีฟ้านะครับ เป็นข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2009 ปี 2009 เรื่อยมาจนถึงปี 2020 ก็สังเกตว่า Facebook Nutzer ก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพิ่มขึ้นในที่นี้คือคำว่า steigen โอเค เพิ่มขึ้น ถ้าลดลง ถ้าดูอินโฟกราฟิกบ่อยๆ ก็จะใช้คำว่า sinken แปลว่าจมหรือว่าลดลงนะครับ Also ทีนี้ Anzahl นะครับจำนวนมัน steigen นะครับ มันเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้หน่วยจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ เขาบอกว่า Facebook Nutzer อันที่เป็นลายแบบนี้นะครับ เป็น Facebook Nutzer in Milliarden in Milliarden แปลว่าพันล้านนะครับ Milliarden พันล้าน Also ทีนี้สีส้ม สีส้มเป็น Weltbevölkerung นะครับ เป็นจำนวน in Milliarden เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูก่อนว่าอย่างน้อยวันนี้จะได้ทบทวนว่าประชากรโลกของเรานะมีประมาณ 7-8 พันล้านคน Das hier 7, 8 นะ zwischen 7 und 8 เมื่อปี 2009 นะครับ im Jahr 2009 เรามีประชากรยังไม่ถึง 7,000 ล้านก็คือ 6,000 กว่าๆนะครับ พอปี 2010 ก็น่าจะแตะใกล้ๆกับ 7,000 ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมา 2020 last year หรือไม่ก็ letztes Jahr นั่นเอง เกิน 7 มาแล้วนะครับ über 7 Milliarden Über 7000 Millionen Menschen auf der Welt นะครับ บนโลกของเราใบนี้ก็มีประชากรอยู่ที่ประมาณ อันนี้ประมาณด้วยสายตาเอาแล้วกันนะครับ อาจจะประมาณผิดพลาดเล็กน้อย 7,8 ประมาณนี้มั้งนะ 7,8 Milliarden หรือว่า 7,800 คือ 7,800 Millionen Menschen มีประชากรอยู่ประมาณ 7,800 คน เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศจีนและประเทศอินเดียมีประชากรน่าจะเกิน 1,000 ล้านคน อาจจะ 1,100 1,200 กูไม่แน่ใจ นั่นหมายความว่าอันนี้คร่าวๆนะ บนโลกใบนี้ ถ้าเราเดินไปบนถนนของโลกใบนี้ ถนนเส้นไหนก็แล้วแต่นะ เจอมนุษย์ 8 คน 1 คนจะเป็นคนจีน และอีก 1 คนจะเป็นคนอินเดีย ตามสัดส่วนของ statistic นะครับ ก็สนุกดี แสดงว่าจำนวนประชากรของจีนและอินเดียนี่เยอะมากเลยเนาะ So also คราวนี้จากจำนวนประชากร 7 ถึง 8 พันล้านคนเนี่ยนะ มีเป็นผู้ใช้ Facebook อยู่จำนวนเท่าไหร่ เขาก็คำนวณมาให้แล้ว บอกว่าเป็น Anteil Facebook-Nutzer เป็นสัดส่วนนะครับ Anteil an Weltbevölkerung นะครับ เมื่อปี 2009 จำนวนผู้ใช้ Facebook ยังไม่ถึง 1,000 ล้านคนเลย เพราะว่านี่อยู่ตรงนี้ไม่ถึง 1,000 ล้านคนถูกไหมครับ คิดเป็นสัดส่วนเมื่อปี 2009 อยู่ที่ 5,2% แปลว่าถ้าโลกใบนี้มีประชากร 100 คนทุกๆ 100 คนจะมีคนใช้ Facebook 5 คน แล้วมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาปีเนี้ย 2020 จากกราฟ ก็คือปีที่แล้ว ทุกๆ 100 คนจะมีผู้ใช้ Facebook เป็น Facebook Nutzer ถ้าเป็นผู้หญิงก็ Facebook Nutzerin นะครับ อยู่ที่ประมาณ 36 คน ก็ 1 ใน 3 ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับคนไทยครูคิดว่าน่าจะเกินครึ่งนะ <laughs> เพราะว่านิยมใช้ Facebook กัน ทีนี้มาดูรายละเอียดกันเลย Das soziale Netzwerk คำนี้คำแรกเลยนะครับ คือ the social network บ้านเราก็สังคมออนไลน์ สื่อออนไลน์นะครับ จริงๆ Netzwerk คือ network ถ้าจะแปลก็บ้านเราคืออะไร เครือข่ายออนไลน์เหรอ ประมาณนั้นนะ เครือข่ายสังคมออนไลน์ Social Network นั่นเอง ที่ชื่อว่า Facebook hat เป็น verb นะครับ Die Zahl แปลว่า the number Die Zahl แปลว่าจำนวนตัวเลขนะครับ ตัวเลขของ seine Nutzerinnen und Nutzer Nutzerinnen แปลว่าผู้ใช้ Facebook ผู้หญิง ส่วน Nutzer เป็นผู้ใช้ Facebook ผู้ชาย เวลาเขาเขียนก็เขียนอย่างนี้เนาะ เป็นพหูพจน์ก็เลยตรงนี้ใส่คำว่า sein sein แปลว่าของเขา ของเขาคือของใครก็คือของ das soziale Netzwerk Facebook นั่นเองนะครับ เพศ das ก็คือเพศ er Entschuldigung เพศ das ก็คือเพศ s es es ihm sein ช่อง 4 คือคำว่า sein sein ตัวนี้ก็เลยแปลว่าของเขา ผู้ชายก็ได้เป็นของเขาเพศกลางก็ได้นะครับ เขาบอกว่า Das soziale Netzwerk Facebook hat die Zahl seiner Nutzerinnen und Nutzer นะครับ ได้ทำอะไรสักอย่างกับตัวเลขของผู้ใช้ Facebook นั่นเองของเขา In den vergangenen Jahren ในหลายหลายปีที่ผ่านมาคำว่า vergangenen เป็นช่อง 3 ของ verb vergehen แปลว่าผ่านมาแล้ว หลายปีที่ผ่านมาแล้ว kontinuierlich คำนี้ออกเสียง 4 พยางค์ kontinuierlich เอา 5 แล้วกันเนาะไม่ใช่ 4 Entschuldigung kontinuierlich นะครับ kontinuierlich ก็คืออย่างต่อเนื่องนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสังเกตไหมครับ ไม่มีแบบลดลงอะไรแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยใช้คำว่า kontinuierlich kontinuierlich gesteigert gesteigert เป็น verb ครูไฮไลท์เอาไว้แล้วเป็นสีเหลืองนะครับ โครงสร้างประโยคแรกนะครับ ประธานคือ das soziale Netzwerk Facebook ได้กระทำอะไรสักอย่างเพราะเป็น perfect ทำเสร็จแล้วด้วย ก็คือได้ steigert verb ตัวนี้นะครับ infinitive หน้าตาอยู่ตรงนี้ 6 ตัว เตรียมเอาไว้ให้แล้ว ตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้ นั่นเองนะ infinitive คือคำว่า steigen ลงท้ายด้วย ern นะครับ อันนี้ผัน verb 3 ช่องเป็นธรรมดา steigen steigerte ช่อง 3 เป็น gesteigert จะไม่มีการเปลี่ยนเสียงในรากศัพท์นะครับ แปลว่าได้เพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ นี่ประโยคแรกก็ไม่มีอะไรเป็น perfect ธรรมดา ต่อไปประโยคที่ 2 wie แปลว่าเฉกเช่น หรือว่าดังเช่นนะครับ ดังเช่น die Statista Grafik นะครับ ก็คือกราฟิกตัวนี้แหละของ Statista Grafik นะครับ zeigt zeigt ตัวนี้เป็น verb ตัวที่ 2 verb ตัวที่ 2 zeigt มาจาก verb คำว่า zeigen ซึ่งแปลว่า show นะครับ อันนี้เราเจอบ่อยแล้วนะครับ การบรรยายว่าเหมือนกับกราฟิกของเราได้โชว์เอาไว้ว่า ist เป็น verb ตัวต่อมากระทำร่วมกับคำว่า gestiegen อ่ะสองอันนี้นะจองไว้ก่อนเลย เขาบอกว่าประธานตัวใหม่คือ ihr Anteil สัดส่วนของ ihr ตัวนี้มาจากช่องที่ 4 ของ sie sie ihr ihr เพราะของหล่อน ทีนี้ของหล่อนหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงกราฟิก die Grafik โอเค เมื่อกี้เป็น das soziale Netzwerk ก็เลยใช้คำว่า sein ของเพศกลาง ทีนี้พอเป็น die Statista Grafik ของเพศหญิงก็เลยเป็นคำว่า ihr นะครับ sie sie ihr ihr ช่อง 4 ihr Anteil สัดส่วนของหล่อนก็คือตัวเนี้ยนะ an der Weltbevölkerung ของ world population ของจำนวนประชากรโลกทั้งหมด im Zeitraum ในห้วงเวลาในช่วงเวลา von 2009 bis 2020 kontinuierlich มาอีกแล้ว gestiegen gestiegen เป็น verb ตัวที่ 3 ซึ่งคล้ายๆกับ steigen นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าแตกต่างกันเล็กน้อยตรงไหน มาจาก infinitive คือ steigen มีการเปลี่ยนเสียง เพราะว่าช่อง 3 เป็น gestiegen คำสระไอตัวเนี้ย Entschuldigung สระไอตรงนี้ ช่อง 2 เป็น stieg ช่อง 3 เป็น gestiegen steigen stieg gestiegen เหมือนกับคำว่าเขียน schreiben schrieb geschrieben เหมือนกับคำว่า bleiben ที่แปลว่า stay bleiben blieb geblieben เวลาจำก็จำให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เสียงแรกเป็น I ช่อง 2 ช่อง 3 เป็นเสียง E นะครับครูไฮไลท์เอาไว้ให้ว่ามันมีการเปลี่ยนเสียงสีชมพูเลยแล้วกัน นะครับ steigen เป็นธรรมดานะ ganz normal zeigen ก็ normal steigen แปลว่าได้เพิ่มขึ้นเพิ่มตัวเลข ส่วน zeigen ได้โชว์ก็เป็นเรื่องธรรมดา zeigen zeigte gezeigt สามช่องเสียงไม่เปลี่ยน ส่วน steigen แปลว่า ขึ้นเหมือนกันนะครับโดยที่ ประธานขึ้นของมันเอง ในที่นี้ประธานก็คือ ihr Anteil สัดส่วนของเขามันขึ้นของมันเอง หรือว่ากราฟมันพุ่งขึ้นของมันเอง ค่าเงินบาทขึ้นของมันเองนะ ไม่ได้มีประธานเป็นคนไปกระทำหรือคนไปกระทำให้สิ่งของอะไรบางอย่างขึ้นนะครับ ไม่เหมือนประโยคแรก ประโยคแรกใช้คำว่า gesteigert มาจาก verb คำว่า steigen ประธานคือ Social Network Facebook hat ได้กระทำสิ่งนี้คือ ได้กระทำให้ die Zahl ก็คือจำนวนมันเพิ่มขึ้นจำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้น ทีนี้พอสัดส่วนเพิ่มขึ้นสัดส่วนมันขึ้นของมันเองนะครับ ไม่ได้มีคนทำหรือว่า Facebook ไม่ได้ทำนะครับ เป็นการบรรยายลักษณะนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ มาบอกว่าเพิ่มขึ้น อย่างเช่น สัดส่วนเพิ่มขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะครับ เพิ่มขึ้นยังไงก็อธิบายต่อว่า von 5,2% ร้อยละ 5.2 เมื่อปี 2009 im Jahr 2009 auf นะครับ สังเกตดีๆครับจากแล้วก็มาเป็น auf นะครับ จากเท่าไหร่ไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากใช้ von ไปอยู่ที่ auf ใช้ คำเชื่อมคือ auf จำดีๆนะ von แล้วก็ auf Rund 36% rund แปลว่าเลขกลมๆนะแปลว่า around 36%นั่นเอง ประมาณร้อยละ 36 แน่นอนเขาขี้เกียจพูดคำว่า 35,9 นะครับ ก็เลยเอาแบบกลมๆไปเลยนะครับ ร้อยละ 36% im Jahr 2020 นี่ประโยคที่ 2 ก็ไม่ได้ยากอะไร เป็นโครงสร้างแบบ perfect นะครับ แต่ว่าตรงนี้ใช้เป็น ist เพราะว่าการที่มันขึ้นนะครับ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะของเขานั่นเอง ประโยคต่อมา 2008 gelang Facebook นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้สำคัญมากเลย 2008 เป็นเวลา gelang เป็น verb ซึ่งอยู่ในรูป Präteritum หรือว่า past tense นั่นเอง ทำไมถึงเป็น past tense รู้ได้อย่างไรก็มันเป็น 2008 2008 ก็จะอยู่ประมาณตรงอ้าวตรงนี้นะ ตรงนี้ ไม่ได้มีอยู่ใน statistic นะครับ 2008 อยู่ประมาณตรงนี้ ถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้น verb ตรงนี้คำว่า gelang ไม่ได้เป็น infinitive infinitive คือตัวไหนเรามาดูกัน infinitive คือตัวนี้ คือคำว่า gelingen สามพยางค์ gelingen นะครับ เป็น verb ที่ด้านหน้าของเขามีคำว่า ge ge อยู่แล้วนะครับ gelingen แปลว่า succeed succeed นะครับ แปลว่าประสบความสำเร็จ อ่ะสิ่งที่เป็นประธานไม่ใช่ Facebook นะ แปลกมากเลยอันนี้ สิ่งที่เป็นประธานคือ der Sprung nach Europa Sprung ก็คือคล้ายๆกับกระโดด กระโดดไปยังยุโรป ในที่นี้คือการทำธุรกิจก็คือ การได้ตลาดใหม่ๆ การเขาเรียกว่าการบุกตลาดเข้าไปในยุโรปนั่นเอง อันนี้คือเป็นการบุกตลาดของ Facebook นะครับ อย่างเช่นสมัยหนึ่ง Starbucks ก็พยายามบุกตลาดมาที่เยอรมันมาที่ฝรั่งเศสนะครับ รู้สึกว่าจะเจาะฝรั่งเศสได้ก่อนเจาะเยอรมันประมาณนั้น เขาก็จะใช้คำว่า gelingen ก็คือประสบความสำเร็จ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราประสบความสำเร็จตัวเราเนี่ยนะ verb ตัวนี้แปลกมากเลย มันจะเป็น dative เราจะพูดว่า es gelingt mir es ถ้าเป็นรูปปัจจุบันนะ gelingen ก็เป็น gelingt เพราะ verb ของ es ตัด en เติม t แล้วก็จะเป็น mir mir แปลว่าฉันซึ่งเป็น dative ช่อง 3 ประโยคนี้เวลาแปลแปลเลยว่าฉันประสบความสำเร็จ ไม่ต้องแปลว่ามันทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างนี้ไม่ต้องนะ แต่เวลาใช้งานให้ใช้ es เป็นประธาน es gelingt mir บ่อยครั้งจะเป็นคอมมาแล้วก็บอกว่าประสบความสำเร็จอะไรก็ว่าไป es gelingt mir die Prüfung zu schaffen ฉันประสบความสำเร็จแล้วนะ die Prüfung zu schaffen ก็คือที่สามารถสอบผ่านนั่นเอง อย่างนี้เป็นต้นก็สามารถใช้คำว่า gelingen ได้จำเอาไว้นะ ไม่พูดว่า ich gelinge อันนั้นผิด ich gelinge ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเราประสบความสำเร็จสำหรับ verb gelingen เราจะต้องเป็น dative จะต้องเป็นคำว่า mir แต่ถ้าพวกเราประสบความสำเร็จก็อาจจะเพิ่มใช้คำว่า uns ก็เป็น dative เหมือนกัน uns gelingt es bla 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 หรือถ้าเป็น perfect ก็อาจจะพูดว่า es hat mir gelungen es hat uns gelungen นะครับ อ่ะไฮไลท์เอาไว้เพราะ verb ตัวนี้มีการเปลี่ยนเสียง เช่นเดียวกับคำว่า steigen steigen stieg gestiegen gelingen ช่อง 2 เป็น gelang ช่อง 3 เป็น gelungen gelingen gelang gelungen คล้ายๆกับ verb ตัวไหน ชีวิตประจำวันเราใช้มากเลยนะคล้ายๆกับ verb คำว่าดื่มนั่นเอง trinken trank getrunken เห็นไหมจาก i มาเป็น a แล้วก็ไปเป็น u trinken trank getrunken ครูเขียนให้ดูนะถ้านึกไม่ออก Trinken โอเค ช่อง 2 เป็น trank เปลี่ยนเป็นสระอา ช่อง 3 เป็น getrunken อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Trinken trank getrunken มันคือ e r u verb ตัวนี้ก็จำไปเหมือนกับคำว่าดื่มแล้วกัน gelingen ก็เป็น gelang นี่ไง gelang ช่อง 3 เป็น gelungen นะครับFacebook ตรงนี้มันไม่มี article คำนำหน้าคำนามก็เลยดูไม่ออกว่าเป็น dative แต่จริงๆ มันไม่ใช่ประธานนะ อย่าคิดว่า Facebook เป็นประธาน Facebook เป็น dative แต่เวลาแปลแปลว่า Facebook gelang ก็คือประสบความสำเร็จนั่นเอง ที่สามารถบุกเข้าไปในทวีปยุโรปได้ Und facebook.de อันนี้คือเว็บไซต์นะ wurde อันนี้เว็บไซต์เดียวก็กลายเป็น wurde ตัวนี้เป็น verb อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน Auch hierzulande hierzulande แปลว่าในประเทศเยอรมันนั่นเอง ในประเทศของเรา hierzulande ที่นี่นะครับ ในประเทศของเราก็คือ in Deutschland immer beliebter คำว่า beliebt แปลว่า famous อันนี้เป็นขั้นกว่าเป็น beliebter beliebt beliebter beliebt beliebtest beliebt beliebter beliebtest นะครับ famous more famous the most famous นั่นเองนะครับ นั่นแปลว่า immer immer ว่า always นะ immer คือ 100%หรือเสมอเสมอนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นความถี่ก็คือ 100%คนเยอรมันก็นิยมใช้นะครับเพราะใช้คำว่า beliebter นิยมใช้ Facebook เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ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 เลยครับ immer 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 นะครับ hierzulande ในประเทศของเรา wurde ตัวนี้สังเกตดูนะครับ ประโยคหลังนี้ก็เป็น tense อะไร tense เดียวกับตัวนี้เลย verb ตัวเดียวแล้วก็เป็นอดีตนั่นเอง เพราะว่ายังอยู่ในปี 2008 นะครับ verb ตัวนี้ก็คือคำว่า werden นะไฮไลท์เอาไว้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีการเปลี่ยนเสียงเราจะได้จำได้นะครับ werden wurde ช่อง 3 เป็น geworden werden wurde geworden โอเค ถ้าเป็น verb ตัวเดียวมันจะแปลว่ากลายเป็นนะครับ คือ becoming หรือ going to be something นะครับ อันนี้ก็บอกว่า becoming more famous นะครับ ได้รับความนิยมนะครับ อย่างมาก อาจจะไม่ได้บอกว่าอย่างมาก อย่างตลอดเวลาเพิ่มขึ้นอย่างตลอดเวลานั่นเองนะครับ คนเยอรมันก็ใช้ Facebook มากขึ้นนะครับ ต่อมาประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า andere soziale Netzwerke เมื่อกี้เจอ Netzwerk เป็นเพศ das นะครับ singular ทีนี้เจอเป็นพหูพจน์เป็น Netzwerke เติม e เข้าไปนะครับ andere คือ other คืออื่นๆ อันนี้ก็คือ social ธรรมดา andere soziale Netzwerke social network อื่นๆนะครับ social network อื่นๆ แล้วก็ comma แล้วก็มาขยายว่าที่เขาพูดคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ verb คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวขยายนะครับ verb จริงๆ คือ wurden เป็นพหูพจน์ของ Netzwerke wurden verdrängt นะครับอ่ะตรงนี้ครูเขียนเอาไว้แล้วเป็น passive Satz เพราะว่า wurden ตัวนี้มาจาก werden นั่นแหละ บวก verb ช่อง 3 verdrängt Verdrängt มาจาก verb ตัวนี้นะครับ infinitive คือ verdrängen แปลว่าถูกเบียดถูกแทรกนะครับ Vom Markt นะครับ สัดส่วนการใช้งานนะครับ ถูกเบียดถูกแทรกนะครับเนี่ย andere Social Network ที่มีมาก่อนก่อนที่ Facebook จะเข้ามา พอ Facebook เข้ามาในเยอรมันเมื่อปี 2008 ประมาณนั้นนะ เพราะ 2008 เริ่มบุกเข้ามาสู่ตลาดในทวีปยุโรปนั่นเอง แสดงว่าก่อนหน้านั้น Facebook ยังไม่มีให้ใช้เลยนะใน in Europa อย่างเช่นปี 2005 2006 2007 นะ Es gab damals in Europa noch kein Facebook นะครับ noch kein soziales Netzwerk Facebook ครับ Aber ab 2008 นะ ตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยก็เริ่มบุกเข้ามา แล้วก็คนเยอรมันก็ใช้มาเรื่อยๆ ส่วน other social networks นะครับ social network อื่นๆ ก็เลยถูกนะครับ wurden ตัวนี้แปลว่าถูกนะครับ จริงๆต้องใช้ werden แต่เขาต้องการให้ werden ตรงนี้เป็นอดีตนะครับ ก็เลยใช้เป็น wurden แน่นอนก็ยังใช้เป็นพหูพจน์ en อยู่ wurden verdrängt ก็เลยถูกตลาดนะ ตัวนี้ตลาดเนี่ยโดนเบียดเข้ามาเป็นตลาดของอะไรตลาดของ Facebook นั่นเอง เบียดตลาดที่มีอยู่เดิมนะครับ เขาบอกว่า wie das bis dahin อย่างตัวอย่างเช่นตลาดที่มีอยู่เดิม ที่มัน sehr beliebt ที่คนนิยมใช้กันมากเลยนะ sehr beliebt ก็คือชื่อว่า StudiVZ นะครับ ตัวนี้ครูไม่รู้จัก แต่ในเยอรมันหรือว่า in Europa น่าจะเป็น in Deutschland เป็น social network เป็นแพลตฟอร์มที่คนนิยมใช้กัน StudiVZ พวกเรารู้จักกันหรือเปล่านะ ต้องถามคนที่อยู่ที่มันเขาอาจจะมีตัวนี้ใช้งาน แต่ว่า in Thailand habe ich das noch nie gehört นะครูเพิ่งได้ยินครั้งแรกก็มาอ่านอินโฟกราฟิกอันนี้แหละนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็นที่คนนิยมใช้กันมากเลย พอ Facebook เข้ามามันก็เลยถูก verdrängt นะครับ ถูกแทนที่นั่นเองคือ displace นะครับ ถูกเบียดนะ สัดส่วนการใช้งานนะ สัดส่วนตลาดโดนเบียดไปนั่นเอง อ่ะ สรุปกันอีกทีหนึ่งวันนี้ Facebook erobert die Welt เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเมื่อปี 2020 Facebook ก็ได้ยึดครองโลกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า 1 ใน 3 จริง ๆ เกินนะ 1 ใน 3 คือ 33%อันนี้ก็บอกว่า rund 36% ประมาณ 36%ของคนเลยทั่วโลกมี Account บัญชี Facebook เพื่อเป็นการใช้งานนะผู้ใช้งาน Facebook ก็คือเป็น Facebook Nutzer Ich bin ein Facebook Nutzer เราสามารถพูดได้นะ ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้งาน Facebook คนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิง Ich bin eine Facebook Nutzerin อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ Nutzerin เป็นพหูพจน์ สรุป verb ที่น่าสนใจ ตัวที่ 1 steigen แปลว่าทำให้อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น zeigen to show verdrängen ถูกเบียด ถูกแซง ถูกแทนที่นะครับสามตัวนี้ครูไม่ไฮไลท์เอาไว้นะครับจำเอาไว้ว่ามันเป็น verb ที่มัน normal นั่นหมายความว่ากริยา 3 ช่องของมัน steigen steigerte gesteigert zeigen zeigte gezeigt verdrängen verdrängte verdrängt นะครับแต่ 3 ตัวนี้ไฮไลท์เอาไว้มีการเปลี่ยนเสียงนะครับกริยา 3 ช่อง steigen เป็นอีกทีหนึ่ง steigen stieg gestiegen แปลว่าขึ้น แปลว่า increase นะเพิ่มขึ้น gelingen gelang gelungen นะครับแปลว่าประสบความสำเร็จ werden wurde geworden แปลว่ากลายเป็นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสถานะของ verb sein หรือว่า verb to be นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษคือ become become becoming going to be something นะครับตัวนี้คือ werden Also Facebook erobert die Welt ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะ in Thailand denke ich น่าจะมีสัดส่วนที่ mehr als 36% แต่พอดีไม่มีข้อมูลก็เลยไม่ทราบ แต่เดาเอาว่าน่าจะมากกว่า 36% รู้สึกว่าเหมือนเคยได้ยินใครพูดสักครั้งหนึ่งมั้งที่ทำงานหรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าคนไทยมีประชากรเกินครึ่งของคนไทยนะมี account Facebook เนี่ยเกินครึ่งก็น่าจะประมาณเกิน 40 ล้านคน ก็อาจจะเป็นไปได้ Das kann möglich sein. Also วันนี้ก็เบาๆ เดี๋ยวกูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งเผื่อมีบางคนอยากจะลองอ่านออกเสียงนะครับ ตรงนี้อ่านตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Facebook erobert die Welt. Anteil der monatlich aktiven Facebook-Nutzer an der Weltbevölkerung. Das soziale Netzwerk Facebook hat die Zahl seiner Nutzerinnen und Nutzer in den vergangenen Jahren kontinuierlich gesteigert. Wie die Statistikgrafik zeigt, ist ihr Anteil an der Weltbevölkerung im Zeitraum von 2009 bis 2020 kontinuierlich gestiegen. Von 5,2% im Jahr 2009 auf rund 36% im Jahr 2020. 2008 gelang Facebook der Sprung nach Europa und facebook.de wurde auch hierzulande immer beliebter.
Andere soziale Netzwerke wie das bis dahin sehr beliebte StudiVZ wurden vom Markt verdrängt. อ่ะจบแล้วครับ ไปหัดอ่านเนาะหัดอ่านออกเสียงก็สนุกดีนะคลายเครียดด้วยเรียนอย่างเดียวอาจจะเครียดนะออกเสียง ฟังเสียงตัวเองไปด้วย ก็อาจจะเป็นการฝึกการออกเสียงแล้วก็ได้คลายเครียดไปด้วยนะครับ ทางที่ดีนะ เขียนอีกหนึ่งรอบด้วยมือของตัวเอง ตรงนี้แหละไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปลักษณะนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe ให้ครูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอินโฟกราฟิกที่น่าสนใจในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ Auf Wiedersehen und gute Nacht. Tschüss.